สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายมาทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากไม่สบายไปหลายเดือนเลยค่ะ ทิ้งงาน มาวันนี้คุณยายก็เลยสำรวจว่า เอ๊ะ จะทำอะไรดี ก็เลยมาเห็น ปลูกต้นมะพร้าวน้ำกะทินะคะ มะพร้าวกะทิน้ำหอม ปลูกเอาไว้ได้หลายเดือนแล้วค่ะ แล้วก็แห้งแห้ง ลืมทำให้ดูตั้งแต่แรกก็เลยมาลัดขั้นตอนนะคะ นึกได้ ทีนี้มะพร้าวนี่สังเกตเห็นว่าเขาทำมาดีมากค่ะ ที่เราเพาะชำเอาเองนี่มันไม่ได้เหมือนเขานะคะ คุณยายคิดอย่างนั้น ขนาดคุณยายปลูกทิ้งๆขว้างๆเอาไว้เขาก็ยังโตนะคะ ลำต้นของเขาโตมากเลยค่ะ เป็นต้นขึ้นมาแล้ว เป็นหัวขึ้นมาเป็นเง่าใหญ่เลยค่ะ หัวของต้นเขา ขนาดว่าไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ รดแค่น้ำปุ๋ยก็ยังไม่ใส่ ทีนี้คุณยายก็จะมาบำรุงรักษาดูแลเขาอย่างดีเลยค่ะ มาอีกแล้วผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยครับ จะช่วยคุณยายเหรอครับ ทีนี้คุณยายก็จะมาทำให้ดูว่าทำไมคุณยายทำกรง ดูตัวนั้นค่ะ แม่ไก่ก็มาจากไหนไม่รู้หนึ่งตัว แล้วก็มาออกไข่ แล้วก็ออกลูกอีกแล้ว ก็ได้ลูกเท่าไหร่นะยืนอยู่ด้วยกัน น่าจะสองตัวนะคะ ลูกเขา แล้วเขาก็มาเขี่ยคุณยายปลูกต้นไม้เอาไว้เนี่ยต้นเนี้ย ต้นมะม่วงเขาเขี่ยจนเหลือแต่รากค่ะ คุณยายก็เลยเอาอันดินขึ้นมาพอกเขาไว้ แล้วเขี่ยมากๆเลยไก่เนี่ย ตายไป300ตัวเหลืออยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ไปเอาเมียมาจากไหนไม่รู้ค่ะมาฟักไข่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ออกลูกสองตัว <laughs> ก็จะวนเวียนกันอยู่นี่แหละปลูกอะไรก็ไม่ได้ก็เลยต้องมาทำกรงค่ะ ไม่งั้นต้นไม้ก็จะเหลือแต่ราก แล้วก็ต้นมะพร้าวเนี่ย คุณยายซื้อมาปลูกไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ ต้นมะพร้าวกะทิแพงด้วย โอ้ยเสียงไม่รู้อะไรมั่ง ทีนี้อะไรที่ชอบกินต้นมะพร้าวกะทิก็คือตัวนี้ค่ะ ที่ร้องเคี้ยวเจ้ากันอยู่เนี่ย เนี่ยเขามารอ พอเห็นคุณยายเปิด เขาก็จะมารอแล้วเขาก็จะจิกกินเข้าไปตรงนี้ค่ะ จิกจนได้กินค่ะ จิกจนได้กินยอดขาวๆหวานๆของเขาตายค่ะ ตายเยอะตายหมดเลย ที่คุณยายปลูกเอาไว้คุณห่านค่ะพากันมากิน และแต่ว่าฝีมืออันนี้เคลียร์จนเหลือแต่รากนี่คุณไก่ค่ะ มีคุณห่านอยู่ห้าตัว ก็จะกินยอดมะพร้าว คุณไก่ก็จะเขี่ยเขี่ยอยู่นั่นแหละจนเหลือแต่ราก ทีนี้คุณยายก็จะทำให้ดูว่า มะพร้าวนี่คุณยายพอใจมากๆเลยค่ะ แสดงว่าเขาบำรุงดูแลรักษาก่อนที่จะขายส่งมาให้พวกเรานะคะ อันนี้เป็นกะทิพันธุ์แท้พันธุ์เตี้ยเลยค่ะ เตี้ยไม่เตี้ยคุณยายก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ คุณยายได้ทั้งหมดอยู่อันนู้นก็ใช่ค่ะ คุณยายทำไปแล้ว อันนั้นก็ทำกันห่านแล้วค่ะ ไม่งั้นห่านกินหมด ก็เลยทำกรง ทีนี้พอทำกรงแล้ว คุณยายก็เลยมาทำวิธีที่ทำดินนะคะ ให้เขา ไม่ต้องซื้อดินนะคะ คุณยายก็มีอะไรมั่งล่ะ คุณยายก็จะมี อันนี้ท่อนมะพร้าวที่เขา ท่อนมะพร้าวเนี่ยที่เขาผุพังนะคะ เห็นไหมคะ เป็นต้นมะพร้าวที่เยอะเลยค่ะ บ้านยายมีต้นมะพร้าวแก่จัดแล้วก็ตัด ตัดทิ้งเอาไว้ไม่นานเขาก็จะผุเห็นไหมคะ ก็จะมีนะเราก็ทำเล็กๆ แต่เราต้องดูซะก่อนว่ามันมีปลวกไหม เพราะว่าพวกที่เราจะเอาใส่เข้าไปเนี่ย ถ้าไม่ผุจริงๆเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงว่าปลวกจะมาอยู่ด้วย เพราะว่าคุณยายจะเน้นอะไร คุณยายจะเน้นสิ่งที่คุณยายมีอยู่ตามพื้น อันนี้ก็แห้งเลยค่ะ เนี่ยเขาเขี่ยออก คุณยายก็มาเขี่ยคืนมา คุณยายจะเอาชนะไก่ให้ได้ในวันนี้ เห็นไหมคะ คุณยายก็รองตัวนี้ไปชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วคุณยายก็จะมีดินในถุง ดินซึ่งในถุงซึ่งเราปลูกอะไรใส่กระถางไปแล้วหรือต้นไม้ที่ซื้อมาแล้วมันตายเขาก็จะมีดิน คุณยายก็เอานี้ลงรอบแรกหนึ่งชั้น เสร็จแล้วก็เอาดินนี้ใส่เข้าไป มีอยู่สองถุงพอดี ก็ใส่เข้าไปทับกันเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้อีกชั้นหนึ่งอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นชั้นนะคะชั้นชั้นชั้นดิน ชั้นมะพร้าว ชั้นดิน ชั้นมะพร้าวซึ่งมันย่อยสลายแล้วเกือบจะสลายแล้วค่ะ อันเนี้ยเสร็จแล้วชั้นต่อไปคุณยายก็จะทำให้ดูว่า พวกนี้คุณยายจะใช้มือนี่แหละ ไม่มีถุงมือแล้วก็เอาชั้นใบไม้ใส่เข้าไป เห็นไหมคะ มีใบไม้ใส่เลย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นใบฉำฉาค่ะบางทีเราหาไม่ได้หรอกค่ะ ใบฉำฉา สมัยพ่อสมัยแม่เขาก็เอาพ่อนี่ยิ่งปลูกพืชงามค่ะ ต้นหมากรากไม้คุณพ่อเขาเป็นนักปลูก คุณพ่อเขาก็เอาพวกใบ ไม้แห้งนี่แหละ ใบอะไรก็ตามอ่ะ ท่านก็กวาดกวาดแล้วก็เอาลงหลุม ตากให้แห้งก่อนแล้วก็ลงหลุม เนี่ย คุณยายก็ทำอย่างนี้ก็ได้ชั้นสูงนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเวลาเรารดน้ำ เขาก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ย่อยสลายเป็นฮิวมัสค่ะ ฮิวมัสก็คือดินที่ต้นไม้ผุพังแล้ว เขาเรียกว่าฮิวมัส เป็นดินปุ๋ยแหละค่ะ เมื่อก่อนคุณพ่อปลูกพืช ปลูกมะม่วง ปลูกอะไรทุกอย่างเลย ฝรั่ง ทุกอย่างเลยค่ะในสวน ปลูกขาย ผลไม้ขายส่งลูกเรียน แล้วทีนี้คุณพ่อน่ะไม่ได้ซื้อปุ๋ยนะคะ สมัยโน้นนี่ปุ๋ยคงแพงมาก อย่างมากที่สุดก็นานๆครั้งท่านก็จะใส่ขี้หมู แต่ส่วนมากดินเนี่ยเขาหน้าดินเนี่ย คุณพ่อเอาไปทำแปลงเนี่ย หน้าดินเนี่ย ขี้หมูเท่านั้นนะคะ ใส่ขี้หมูแล้วก็งอกงามก็จำได้ แล้วก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลาย เป็นฮิวมัสเป็นดินนะคะ ดินปุ๋ย เห็นไหมคะ ลองทำดูนะ เสร็จแล้วคุณยายก็จะเย็บเข้ากัน กันเจ้าห่าน แล้วก็รดน้ำ เขาก็จะยุบลงยุบลงกลายเป็นดิน เขาจะมีความชุ่มชื้น เดี๋ยวคุณยายจะมาทำคลิปให้ดูว่าพอบำรุงเขาอย่างนี้แล้ว เขาจะใช้เวลา 3 ปีออกผลไหม จำคำพูดคุณยายนะคะ ต้นมะพร้าวกะทิต้นนี้เป็นกะทิเตี้ย เตี้ยแบบเตี้ยมากเลยค่ะ เขาบอกว่า 2 ปีออกผล คุณยายก็จะดูว่า 2 ปีหรือไม่ แต่คุณยายคิดเอาไว้ว่าน่าจะ 3 ถึง 4 ปี ทีนี้คุณยายก็จะลองบำรุงทนุบำรุงดูแลรักษาเขาอย่างดีบำรุงใส่ปุ๋ยใส่อะไร มีปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ด้วยจะใส่อาทิตย์ละครั้งละครั้งนะคะ พร้อมกับให้ความชุ่มชื้นอย่างนี้กับเขา มาไม่มีแมลงรบกวน ไม่มีสัตว์รบกวน แล้วคุณยายก็จะมาทำคลิปไปเรื่อยๆ ให้ดูการเจริญเติบโตของเขาว่าจะโตแค่ไหนนะคะจะเชื่อถือได้ไหมว่ามะพร้าว 2 ปีหรือ 3 ปี อันนี้จะบำรุงให้ดูเลยค่ะว่าดูแลอย่างดีเลยใส่ปุ๋ยรดน้ำอย่างดี ทุกวันรดน้ำใส่ปุ๋ยทุกๆสัปดาห์อย่างเนี้ยเขาจะต้นใหญ่ไหม จะติดลูกติดดอกติดผลเร็วไหมนะคะ คุณยายก็จะให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ค่ะ